ภาพเก่าหาชมได้ยากวันนี้เป็นภาพโบราณราชประเพณี ส่วนรายละเอียดของภาพจะเป็นอย่างไร มาครับทางช่องจะเล่าให้ฟัง กับช่องที่เล่าทุกเรื่องของสยามประเทศตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอน 1077 ฉลองพระองค์ชุดไทยสบายสองชาย ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปรากฏครั้งแรกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2469 ในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา หม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระชายาเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์เต็มยศ พระภูษาทรงผ้ายกทองจีบหน้า ไว้ชายพกแบบโบราณ และจับจีบชายที่เหลือจากจีบหน้าทิ้งไว้ด้านข้าง ทรงห่มสบายสองชายด้วยผ้าโป่งลายพันพฤกษา คาดสายรัดพระองค์